นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พุทโธ มหาเตชะวันโต ธัมโมมหาปัญโย สังโฆมหาโภควโหติ ติณโอกาสบัดนี้ เราจะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา เพื่อเป็นเครื่องโสดสงองค์ศรัทธาบารมี ที่เราท่านนิสราธานบดีทั้งหลาย ได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลบุญญาราศี ขอเราพุทธบริษัท ผู้มีศรัทธาเลื่อมใส น้อมใจเข้าหาคุณขององค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ตั้งใจบูชา ที่เธอได้พากันมาก็นำดอกไม้บ้างเครื่องสักการะบ้าง สิ่งต่างๆที่เป็นจตุปัจจัยที่เธอสามารถนึกถึงว่าสิ่งนี้เราจะมาบูชาคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ และก็ยังตั้งใจที่เอาร่างกายของเธอที่เต็มด้วยความทุกข์ยากลำบากแสนเข็ญ พากันมาเพื่อจะได้มาบูชาด้วยการปฏิบัติบูชา ในการบูชาของเธอทั้งอามิสบูชาคือการแสวงหาสิ่งที่เป็นวัตถุธาตุทั้งหลาย เพื่อการบูชาของเธอด้วยความเคารพนอบน้อม และก็ยังตั้งใจปฏิบัติบูชาคือเสียสละ ละความเดือดร้อนที่เธอต้องรับผลจากร่างกายที่มีทุกขเวทนา แล้วก็พาร่างกายของเธอมาเพื่อการปฏิบัติบูชาของเธอเป็นการสำรวม ทั้งอินทรีย์สังวรหมายถึงว่าสำรวมทั้งตาหูจมูกลิ้นกายและใจของเธอ ให้อยู่ในสิ่งที่เธอละอายต่อความชั่วเกรงกลัวผลของความชั่วบ้าง ตั้งใจรักษาวัดปฏิบัติอันมีสิกขาบทที่เธอตั้งใจกำหนดรักษาอย่างน้อยก็มีศีลห้าประการควบกับกรรมบท10อย่างนี้เป็นต้น ความดีที่เธอตั้งใจกระทำเพื่อบูชาต่อองค์เสด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งอามิสบูชาก็ดี ทั้งการปฏิบัติบูชาก็ดี ล้วนแล้วแต่เป็นการบูชาที่องค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ พระทรงตรัสว่าการปฏิบัติบูชาเป็นการบูชาที่ทรงยกย่องสรรเสริญว่าเป็นการบูชาที่ดีที่สุด และการปฏิบัติที่เธอได้กระทำกันมาล้วนแล้วแต่เป็นการสำรวม นอบน้อมต่อองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในฐานะที่เราเป็นสาวก หมายถึงว่าเรายินดีที่จะน้อมใจปฏิบัติตาม คำสั่งสอนขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงตรัสสิ่งใดทรงสั่งไว้อย่างไร เราก็จะน้อมใจเข้ามาปฏิบัติด้วยความเคารพและก็จะปฏิบัติได้เอาชีวิตเข้าแลก อย่างนี้ถือว่าเรามีน้ำใจเป็นสาวกขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สิ่งที่จะนำพาให้เราพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเราต้องยอมหยุดใจที่จะยอมรับมันเสียก่อน เขาเรียกว่าวางใจเป็นสังขารุเบกขาญาณเสียก่อน ว่าถึงกระไรก็ตามทีเราไม่อาจที่จะไป ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งลงไปให้เป็นดังใจของเราได้ก็ต้องยอมรับมันไปเถอะ แต่เราจะไม่ยอมกลับมาก็แล้วกัน ขึ้นชื่อว่าการกลับมาเพื่อเกิดแก่เจ็บตายอย่างนี้แล้วมานั่งทำใจให้มันมีความทุกข์แบบนี้เราจะไม่ทำเช่นนี้อีกต่อไปแล้ว หนทางที่องค์เสด็จพระประทีปแก้วทรงตรัสแนะนำให้เราหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนั้นเราเห็นแล้ว เราเพียรพยายามกระทำอยู่ เราพยายามทำจาคะคือการให้ทานของเราลงไป เราจึงสามารถละ ออกจากใจของเราไปได้โดยไม่อาลัยอาวรณ์ แล้วก็ไม่ต้องการผลใดๆมาเป็นผลตอบแทนเพียงเพื่อต้องการให้เราเป็นผู้มีปัญญามาก มีความเฉลียวฉลาดรู้แจ้งเห็นจริง ในสิ่งที่เรายังรู้ไม่ครบตามที่องค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเห็นแล้วแต่เรายังเห็นไม่ครบเท่าที่พระองค์และเหล่าพระอริยสาวกของพระองค์ทรงเห็น แต่ตอนนี้เราได้พบองค์เสด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้พบคำสั่งสอนได้พบเหล่าพระอริยสงฆ์ทั้งหลายได้พบบิดามารดาผู้เมตตาอุปการะให้เรายังมีชีวิตมีลมหายใจอยู่ทุกวันนี้ ได้พบครูบาอาจารย์ทุกองค์ทุกท่านที่คอยสั่งสอนอบรมให้เราเป็นคนดี มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าทรงเป็นที่สุด และเราก็ได้พบกัลยาณมิตรช่วยค้ำจุนชีวิตของเราให้ผ่านพ้นจากความทุกขเวทนาทั้งกายและใจมามากต่อมาก เราก็ยังได้มีโอกาสได้รับความเมตตาจากพรหมเทวดานางฟ้าทั้งหลายท่านผู้มีพระคุณอันมีบิดามารดาของเราเป็นต้น ล้วนแล้วแต่ท่านเป็นผู้ที่เมตตาช่วยเหลือเราอย่างมาก ความดีที่เราทำเราจึงต้องการที่จะได้ตอบแทนคุณของท่านทุกพระองค์เหล่านี้ที่กล่าวมาทั้งหมด เพราะว่ามันเป็นเรื่องยาก ยากที่เธอจะมีโอกาสพบพระพุทธเจ้า มันเป็นเรื่องยากที่เธอจะได้ยินได้ฟังถ้อยคำที่พระพุทธเจ้าตรัสและทำให้ใจของเราเนี่ยเกิดความผ่องใสเกิดปัญญาเป็นเครื่องรู้แจ้งเห็นจริงขึ้นมาในใจของเรา เกิดความคิดที่ไม่ต้องกลับมาทุกข์อีกต่อไป มันเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นกับใครต่อใครได้ง่ายนะทุกคน เหลือแต่กำลังใจของเราว่าเราจะเดินตามไหม จะทำหรือเปล่า เธอจะเห็นสิ่งที่ท่านได้เมตตาสั่งสอนเราเป็นของดีของงามหรือเปล่า มันเลยจะเพียงเท่านี้ว่าวาสนาของเธอเนี่ยทำมาน้อยหรือทำมามาก ถ้าเรายังมีวาสนายังไม่มากเราก็เร่งเร่งรีบรีบเร็วเร็วไวไวพยายามเร่งกำลังใจของเราให้เต็มไวๆอย่างน้อยจาคะของเราก็ดีศีลสิกขาบทที่เราตั้งใจบำเพ็ญกุศล รักษาให้เคร่งครัดเอาชีวิตเข้าแลกก็ดี หรือพยายามตั้งใจฟังพระธรรมคำสั่งสอนขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ศรัทธาแท้ก็ดี ล้วนแล้วแต่เป็นหนทางที่ทำให้กำลังใจของเธอนั้นดีวันดีคืน มันไม่ได้ดีขึ้นมาเฉยๆหรอกนะมันต้องลงมือทำ พอเราลงมือให้ลงมือสละละสิ่งที่เราเป็นของรักของชอบใจของเราลงไปบ้างเราจะรู้สึกว่าเราเริ่มสงบจากความโลภ พอเรามีกำลังใจพยายามที่จะทำใจของเราห่างจากความชั่วด้วยการไม่เข็นฆ่าชีวิตของใครเมื่อคนและสัตว์ไม่ประทุษร้ายไม่เบียดเบียนไม่คิดจะโต้ตอบกับผู้ที่กำลังประทุษร้ายเรากลับมา เธอก็มีจิตที่ว่างจากความโกรธ เวลาเธอตั้งใจสดับรับฟังพระธรรมคำสั่งสอนขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงแจกแจงสัจจะคือความเป็นจริงเราก็เกิดความเข้าใจคือความมีปัญญา พอเราตั้งใจใช้กำลังใจทำใน3ประการอย่างนี้อย่างเข้มแข็งต่อเนื่อง แล้วก็ทำอย่างไม่หยุดไม่ยั้งใจเราเลยว่าเรามีเวลาไม่มาก ถ้าเราไม่สามารถที่จะรู้แจ้งเห็นจริงอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงสอนและเหล่าพระอริยสาวกทั้งหลายท่านเห็นแล้วเราก็ต้องกลับมาเจอทุกข์อีกมากต่อมาก ความเฉลียวฉลาดอย่างนี้นี่แหละ ซึ่งมันยากที่มนุษย์ทั้งหลายจะพึงได้มา ถ้าเขาไม่มีวาสนาที่พากัน ศรัทธาต่อองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและจะไปหาความรู้แบบนี้ได้ที่ไหน หาไม่ได้การที่เหล่าผู้ที่มีศรัทธาต่อองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสร้างสิ่งที่เป็นความสำคัญเอาไว้ให้กับคนรุ่นหลังๆได้กราบได้ไหว้ เหมือนอย่างที่ท่านได้พบหรือว่ามีวาสนาได้พระบรมสารีริกธาตุขึ้นมา ท่านก็ปรารถนาที่จะสร้างสถูปองค์พระเจดีย์เพื่อบูชาองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอาไว้ให้คนทั้งหลายได้กราบไหว้บูชา เป็นศูนย์รวมของกำลังความดีของทุกคนทั้งหลาย ว่าสักวันใดวันหนึ่งเมื่อท่านสร้างเสร็จแล้ว ทำอย่างสวยสดงดงามดีแล้วคนทั้งหลายผู้มีกำลังใจอ่อนก็จะพากันมาพึ่งองค์เสด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อยามเขามีทุกข์เขาก็จะมากราบไหว้บูชาองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง อย่างน้อยเมื่อใจเขาปรารภขอพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งแม้ก่อนหน้านั้นเขาจะไม่เคยยินดีเลยไม่เคยกราบเลยไม่เคยไหว้เลยไม่เคยถวายทานในเขตพระพุทธศาสนาเลยแต่ความทุกข์ของเขาล่ะ เขาไม่มีที่พึ่ง และเขาก็เห็นองค์พระธาตุเจดีย์องค์ใหญ่สวยสดงดงามอย่างนี้ คนเหล่านี้เมื่อต้องการที่พึ่งก็วิ่งเข้าไปกราบวิ่งเข้าไปหาขอพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพระพุทธเจ้าโดยเถิดเพียงเขาปรารภเพียงเท่านี้เขาตายก็ไปสวรรค์ เมื่อคนเหล่านั้นเมื่อมีจิตใจเห็นความดีของพระพุทธเจ้าร่วมกันเขาก็มารวมกันมากต่อมาก กลายว่าคนเหล่านั้นก็เกิดความรักความเมตตาซึ่งกันและกันทั้งๆเขาไม่เคยเป็นพี่ไม่เคยเป็นน้องไม่เคยเป็นญาติไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเหมือนอย่างเรากันอย่างนี้ แล้วเราก็มาเจอกันมาพบกันแล้วมาพบความดีของพระพุทธเจ้าด้วยกันมากราบสักการะบูชาพระพุทธเจ้าด้วยกันแล้วก็มีจิตใจอิ่มเอิบมีความสุขพ้นจากความทุกข์ที่เขาพยายามที่จะออกจากความทุกข์กันไป จนทำให้สิ่งที่เขาได้พบเป็นประสบการณ์ว่าที่เนี่ยศรัทธาเป็นที่ศรัทธาเหลือเกินศักดิ์สิทธิ์เหลือเกิน พระบรมธาตุที่นี่ศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินเขาก็พากันเอ่ยถ้อยคำวาจาสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้า พาให้คนที่ไม่เคยได้รู้ได้ยินได้ฟังลูกหลานทั้งหลายก็พากันมาเยอะแยะมากมาย วันใดวันหนึ่งที่คนเหล่านี้ได้มาอาศัย สิ่งที่คนที่เขามีกำลังใจเห็นว่า องค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งอันหาประมาณไม่ได้แล้วเขาก็ใช้กำลังใจอย่างที่คนอื่นทำได้โดยยากคือไปสร้าง การไปสร้างองค์พระบรมธาตุเจดีย์ไม่ใช่เรื่อง เล็กน้อย นั้นคนที่สร้างจึงต้องใช้กำลังใจสูงไหม สูง จึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่ท่านทั้งหลายที่สร้างองค์พระธาตุเจดีย์ขึ้นมาแต่ละองค์แต่ละองค์และเกิดความศักดิ์สิทธิ์ต่อเนื่องกันมาถึงปัจจุบันที่เราได้เห็นกันในปัจจุบันชาติ เธอต้องน้อมใจว่าท่านผู้มีศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าที่มีกำลังใจสูงเนี่ยอย่างน้อยต้องมีกำลังใจคล้ายพระโพธิสัตว์ อย่างท่านแม่จามเทวีอย่างนี้เป็นต้นที่เราจะไปกราบกันในวันพรุ่งนี้ ก็ให้เธอทราบไปว่าที่เราไปเนี่ยและเราก็ไม่ได้ไปเฉยๆเราไปบูรณะ เราทำ จนมีความสวยสดงดงามในที่ที่คนเหล่านั้นเขาก็ไม่ได้ มีความพรั่งพร้อมที่จะ ร่วมแรงร่วมใจกับเรานักหนาอะไรนัก มันก็ไม่ใช่ของง่ายกว่าจะเกิดขึ้นมากว่าจะทำจนสำเร็จจนจะปิดทองบริบูรณ์สมบูรณ์สวยสดงดงามจนพรุ่งนี้เธอจะได้ไปเห็นเนี่ยมันไม่ได้ว่ามันราบรื่น นั่นการที่เราได้ตั้งใจเสียสละทรัพย์กันเล็กๆน้อยๆก็ดีร่วมแรงร่วมใจกันทำก็ดีร่วมกับคนที่เขามีกำลังใจต่อสู้เพื่อให้สิ่งเหล่านี้มันสร้างขึ้นมา จนสำเร็จเป็นผลบริบูรณ์สมบูรณ์ก็ดี กุศลบุญญาราศีเหล่านี้เรายินดีร่วมกัน ท่านแม่จามะเทวีถึงไหนหลวงปู่ชุ่มถึงไหน หลวงพ่อถึงไหนคนที่มีความตั้งใจกระทำด้วยการปรารถนานิพพานเขาถึงนิพพานได้เราก็ต้องนิถึงนิพพานได้ นะไม่ใช่เรื่องเล็กนะทุกคนนะการที่เราไปทำที่นั่นที่นี่ที่เนื่มมันมีที่ทุกที่ที่มีความสำคัญ แล้วก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้โดยยาก มันไม่ใช่เกิดขึ้นได้โดยง่ายๆ และมันเกิดขึ้นมาแล้ว มันก็ได้ประโยชน์กับผู้ที่ได้พบได้เห็นและก็เป็นที่พึ่งของเขาในระยะเวลาที่องค์พระธาตุเจดีย์ยังทรงตัวอยู่ ขอทำชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายก็พอ นั้นในชีวิตที่เรายังมีลมหายใจอยู่ เรามีโอกาสทำที่ไหนก็ทำให้มันเต็มที่ไปเถอะ อย่าไปอะไรอาวรณ์มันนะอย่าไปเสียดายอย่าไปกังวลอย่ามัวแต่ห่วงหน้าพะวงหลังอย่าไปคิดอะไรต่อไม่อะไรให้มันเป็นที่ เขาเรียกขัดขวางความดีของเธอที่เรียกว่านิวรณ์ ตั้งใจเอาชนะนิวรณ์ทั้ง5ประการในใจของเธอเวลาไปทำความดีในทุกๆที่ให้ได้ใจของเรามันจะได้มีความอิ่มเอิบมีความสุขแล้วก็ตั้งเป็นอารมณ์เดียวที่สามารถที่จะคิดตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้อย่างหมดสงสัยณเวลานั้นเธอก็สามารถที่จะบรรลุมรรคผล เป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนานี้ได้ไม่ยาก ที่สุดเป็นการที่เราได้แสดงพระธรรมเทศนา ในการบูชาองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นมหาเตชะวันโต คือมีเดชมีอำนาจ เธอมีอำนาจและมีกำลังมากที่สามารถจะอยู่เหนือกิเลสตัณหาอุปทานและอกุศลกรรมของเธอได้ เธอมีอำนาจเหนือคนทั้งหลายที่เขาไม่สามารถที่จะดึงเธอไปทำความชั่วได้ต่อไป อำนาจของเธอสามารถที่จะหนีอบายภูมิได้ไม่มีสัตว์นรกไม่มีพวกหมู่มารหมู่พยามารหรือพรานที่ไหนจะชักชวนให้เราหันเหกลับไปทำความชั่วเพื่อจะตกนรกได้อีกแล้วนี่เรามีเดชมีอำนาจมากด้วยการบูชาพระพุทธเจ้านะ และเราก็มีอำนาจที่จะสามารถไปอย่าง ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดคือไปนิพพานได้ การบูชาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นมหาปัญโย คือเราฟังบ่อยๆแล้วตั้งใจสดับรับรสพุทธพจน์พระธรรมเทศนาบ่อยๆเราฟังในสิ่งที่ครูบาอาจารย์คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อสอนบ่อยๆเราก็จะมีปัญญามาก เมื่อปัญญามันมากเราก็สร้างกำลังใจดีในการให้ทานได้มากรักษาศีลได้ละเอียดขึ้น การที่เรารู้เห็นแจ้งความเป็นจริงของเราก็ละเอียดตาม นี่เขาเรียกว่ามีผลสูงนะ และเราก็ทำการบูชาต่อสังฆะคือหมู่สงฆ์ทั้งหลายอันเป็นทำให้เรามีโภคทรัพย์มากเพราะอะไรเล่า ก็เพราะภิกษุสงฆ์เหล่านี้ท่านอยู่ด้วยกันไม่มีอะไรที่เป็นสมบัติของท่านที่จะพึงพยุงชีวิตของท่านอยู่อย่างมีความสุขได้แม้แต่เรื่องเดียว ยังต้องอาศัย เรามีจิตใจเปลี่ยนไปด้วยความเมตตาเราก็ถวาย ให้กับท่านได้มีความสุขไม่ว่าท่านต้องการอาหารเราก็ให้ถวายอาหารท่านต้องการยารักษาโรคเราก็ถวายยารักษาโรคท่านต้องการสิ่งที่ห่ม ห่อหุ้มร่างกายของท่านให้ปราศจากโทษภัยอันตรายเราก็ถวายผ้าไตรจีวร ไม่ว่าสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องในสิ่งใดที่จะพึงเป็นความสุขของเราได้เราก็อยากให้ท่านมีความสุขแบบเราบ้าง เราก็ถวายวิหารทานบ้าง ทำในส่วนที่สังฆะในหมู่สงฆ์ทั้งหลายได้ใช้กันได้ทุกองค์บ้างทำเพื่อเป็นประโยชน์ทำให้ท่านได้สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างในการปฏิบัติเพื่อการบรรลุมรรคผลของท่านได้ง่ายบ้าง อย่างนี้แหละเป็นโภคทรัพย์ เป็นลาภสักการะที่เธอได้ให้กับผู้ที่ไม่หวังลาภสักการะของเธอแต่ท่านกลับได้ลาภสักการะของเธอไป เธอให้มากเท่าไหร่เธอให้เร็วเท่าไหร่เธอก็ได้มากเท่านั้นเร็วเท่านั้นเธอให้ดีเท่าไหร่เธอก็ได้ของดีเท่านั้น สิ่งเหล่านี้มันเป็นผลตอบสนองกลับมาเป็นของของเธอเพียงแต่ผู้เดียว ก็ขอการเจริญสมณธรรมของเธอทั้งหลายด้วยการตั้งใจปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการมีจาคะก็ดีรักษาศีลก็ดีเจริญภาวนาก็ดี บุญที่สำเร็จจากการให้ทานบุญที่สำเร็จจากการรักษาศีล บุญที่สำเร็จจากการเจริญภาวนาขอให้เธอสำเร็จเป็นผล ถึงความเป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนาตั้งแต่โสดาปัตติผล จนถึงอรหัตผลได้ง่ายในชาติปัจจุบันทุกท่านทุกคนเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้